โลกแห่งอาชญากร มหานครแห่งอาชญากรรม นำพาให้คนแปลกหน้า ต้องโคจรมาเจอกัน และนี่คือห้าเหตุผลที่ทุกคนต้องไม่พลาด ปิดเมืองล่า Pattaya Heat ผลงานเข้มข้นโดยผู้กำกับระดับอินเตอร์ หยางซู่เผิง สำหรับคอหนังแดนมังกร ทุกคนย่อมรู้จักเขาดี เพราะผลงานที่ผ่านมาการันตีถึงความเข้มข้นและความเดือดขั้นสุด และนี่ถือเป็นครั้งแรกที่หยางซู่เผิงข้ามน้ำข้ามทะเลมากำกับหนังที่ไทยเป็นครั้งแรก เรามาฟังแรงบันดาลใจและความหลงไหลอะไรที่ทำให้เขามาทำหนังที่นี่
Back to ten years ago, I start construction this story. This is a mafia story. It's a crime action mafia story. So I think, uh, I better choose another country to shooting. I traveling a lot in Thailand, so I feel maybe I can come to here and shooting a Thai language here, Thai language film here. Finally, I found a place, uh, Pattaya. I think it's, uh, suit my, uh, imagination. I choose Pattaya to shooting this film.
รวมนักแสดง A-List ของวงการไว้มากที่สุด คงไม่มีครั้งไหนแล้วที่นักแสดงรายชื่อเหล่านี้ อนันดาเอเวอริงแฮม จิรายุตันตระกูล เฌอมาลย์บุญยศักดิ์ น้อยพรู และธเนศ วรากุลนุเคราะห์ จะโคจรมาประชันความเดือดดาล สร้างปรากฏการณ์ความมันทะลักจอ เนื้อเรื่องสุดแหวกเหนือการคาดเดา ปิดเมืองล่า Pattaya Heat เล่าเรื่องราวของตัวละครสำคัญทั้งห้าที่นำพาให้เจอเรื่องที่พลิกผันเหนือความคาดคิด แต่จะเป็นอย่างไรนั้นให้เหล่านักแสดงที่รับบทนำมาเล่าให้ฟังดีกว่า
เรื่องทั้งหมดมันเกิดมาจากไซมอนนะฮะมาเฟียในพัทยาทองเขาโดนยึด
แล้วก็ให้ตำรวจโง่ๆคนหนึ่งเนี่ยคือจ่าชัยเนี่ยไปเอาคืนมาให้ได้ไม่งั้นมึงลำบาก
The main job is robbery.
แต่ว่าระหว่างที่เขา กำลังเอาทองมาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของตัวละครแต่ละตัวที่อยากได้ทองเพื่อไปทำอะไรบางคนอยากล้างแค้น
พลังแค้นของมันอ่ะมันทำให้แบบตายก็ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยแม่งเสือกลำบากกว่าเก่าอีก
ก็ต้องมีการเอาตัวรอดกัน
ซึ่งไม่รู้มันเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีเหมือนกัน กลายเป็นว่าเฮ้ยพัทยาที่เราเคยมองว่ามันเป็นแค่เมืองอาจจะแบบไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
มันก็จะธรรมดาทั่วไปก็ไม่ได้ เพราะว่าเราอยู่ในเรื่องปิดเมืองล่าเนาะ Pattaya Heat
ผลงานสร้างระดับอินเตอร์ นอกจากตัวผู้กำกับแล้ว ทีมงานก็เดือดไม่ต่างกัน กับการรวม Dream Team แห่งวงการภาพยนตร์ระดับอินเตอร์ ยางคิวยอง ผู้กำกับคิวบู๊ชาวเกาหลีใต้ ผู้เคยดีไซน์ซีนแอคชั่นในตำนาน อย่าง Old Boy มาแล้ว กับผลงานการสร้างระดับร้อยล้านบาท การันตีได้ถึงคุณภาพที่ล้นจออย่างแน่นอน พัทยาที่คุณไม่เคยเห็น และหนึ่งในตัวละครสำคัญ นั่นก็คือเมืองพัทยา ในแง่มุมที่คุณไม่เคยเห็น ทั้งชวนหลงไหล และเต็มไปด้วยอันตรายรอบด้าน และนี่คือ ห้า เหตุผลที่คุณห้ามพลาด ปิดเมืองล่า Pattaya Heat
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Pattaya Heat ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่นเป็นตัวละครร้ายขนาดนี้นะฮะ
มันเป็นหนังที่สามารถพูดได้ว่าทั้งทีมเนี่ยตั้งใจทำอย่างเต็มที่ต้องลองไปติดตามชมกัน
มันเป็นแอคชั่นที่มันมีความ comedy แต่ comedy ในแบบเหมือน dark comedy
I hope you come to cinema to watch it and find your own answer.
เรื่องนี้ถูกสร้างโดยคนที่รักหนัง แล้วก็ถูกเล่นโดยคนที่รักการแสดง ควรจะเข้าไปดูในโรงเพื่ออรรถรสนะครับ เจอกันนะครับ ปิดเมืองล่า Pattaya Heat นะครับ
แปด กุมภาพันธ์นี้ ระห่ำรับตรุษจีนในโรงภาพยนตร์